คุณชิดชนกจากกรุงเทพมหานครนะคะ สอบถามเรื่องของการซื้อที่ดินนะคะ สวัสดีค่ะ คุณชิดชนก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณชิดชนกจะซื้อที่ดินอะไรคะ
ค่ะ อ๋อพอดีซื้อที่ดิน ไปซื้อที่ดินนส.3 กไว้นะคะแล้วทำสัญญาซื้อขายไว้นะคะยังไม่ได้โอนแต่เราระบุว่า
อือหือ
วันที่เราจะโอนเนี่ย เป็นวันที่เขาเปลี่ยนโฉนดให้เราเรียบร้อยแล้วก็คือตอนซื้อเนี่ยมันเป็นนส.3 ก
ครับ
ถูกไหมคะทำสัญญาซื้อขายไว้มัดจำไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็เขาก็บอกว่าอันเนี้ยเขาบอกกับเราว่าจริงๆเราไม่ได้อยากซื้อหรอกหนังไอ้นส.3
ครับ
กเราอยากได้โฉนดเขาบอกว่าอันเนี้ย เปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนได้เลยเขาก็เลยบอกว่าโอเคเขาจะไปออกโฉนดให้เราถูกไหมฮะ
อืมครับ
แล้วก็เราก็รอเราก็คือก็ทำสัญญาไว้โดยว่าเราระบุในสัญญาว่า จะโอนเมื่อออกโฉนดเรียบร้อยแล้ว
กำหนดวันไว้ไหมกำหนดเดือนวันเดือนปีไว้ไหม
ไม่ได้กำหนดวันไม่ได้กำหนดวัน
อ่า โอเคเปิดประตูกว้างไว้กว้างไกลมากเลยนะน่ะ
ค่ะ
เอ
<laughs> ก็เราก็
อ
แล้วเกิดปัญหายังไงคะ
คือเราอยากจะรู้ว่า
ตอนนี้
เราไม่ได้ระบุวันเนี่ย มันมีปัญหาอะไรไหมเพราะว่าคือตอนเราก็คิดว่ามันไม่นานไงก็คิดว่าคงไม่เกินปี
อืม
อืม
แล้วตอนนี้ก็เลยอยากจะรู้ว่าเนี่ย มันเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะนานไหมอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้
อ่าโอเค
ค่ะค่ะ
อ่างั้นกลับมาตั้งคำถามว่าแล้วมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นขอต้องการอยากจะรู้ว่ามันจะ
ค่ะ
อืม
นานไหมหรือว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมตอนนี้ปัญหายังไม่เกิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปัญหายังไม่มีปัญหายังไม่เกิด
แค่สงสัยใช่ไหมโอเค
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
งั้นถามคุณกลับไปว่า
ค่ะ
แล้วผู้จะขายนั้นน่ะ
ค่ะ
เขาไปให้เจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินมารังวัดออกโฉนดแล้วหรือยัง
กำลังอยู่ในขั้นตอนค่ะแต่ยังไม่ถึงคิว กำลังอยู่ในขั้น
อ๋อไป
อืมไปยื่น
ตอนค่ะ
ยื่นเรื่องแล้วไปยื่นเรื่อง
แล้ว
ค่ะ
แล้วให้เขามาทำการรังวัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่ดินที่ไหนเนี่ยที่ดินอยู่ที่ไหน
ที่ปากช่องค่ะ
ปากช่องโคราชนครราชสีมานะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าโดยหลักแล้วเนี่ยพอได้คิวสมมุติว่าพอได้คิวนัดนะ คิวนัดเนี่ยคิวนัดเนี่ยเขาสามารถจะบอกได้อยู่แล้วว่าคิวนัดของคุณเนี่ยสมมุติว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้วันที่7 เมษา
7 เมษา
คิวนัดคุณวันที่30เมษาสมมตินะเขาก็ดูคิวเขาก็กำหนดคิวได้ใช่ไหม
ค่ะ อ่า
แต่พอกำหนดคิวได้เสร็จปั๊บเนี่ยกว่าจะรังวัดเสร็จปั๊บมันจะมีระยะเวลาอีกไม่น้อยกว่า30วัน
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าโฉนดถ้าที่ดินแปลงนั้นมันมีปัญหาออกไม่ได้มันก็ไปยาวเลยทีเนี้ย
ค่ะ อ่า
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นบอกไม่ได้หรอกครับจริงถามว่าบอกได้ไหมอย่างนี้คุณชิดชนกคุณเข้าไปใน
ค่ะ
เว็บไซต์ก็ได้นะครับ search คำว่าคู่มือกรมที่ดินคุณเข้าไปนี้เลย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
คู่มือกรมที่ดินแล้วคุณจะรู้ว่าเนี่ยการไปออกโฉนดรายแปลงแบบนี้ต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับก็จะมีช่วงเวลาไว้ทั้งหมดเลยครับช่วงนี้เท่านี้ช่วงนี้เท่านี้ช่วงนี้เท่านี้
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมแล้วไม่เกินกี่วันนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้คุณชิดชนกจะถามต่อไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยากจะรู้ว่าเรื่องที่เราไม่ได้ระบุวันเนี่ยเราทำผิดไหม <laughs> ไม่ผิดค่ะ
ไม่ผิดนะครับไม่ผิดนะไม่ผิด ใช่ไม่ผิดนะ
มันมีหมดอายุไหมฮะสัญญาซื้อขายอย่างนี้ไม่หมดนะฮะ
ไม่หมด ไม่หมดนะครับ
เรากลัวว่าพอถ้าสมมุติว่ามันเกิดมีปัญหาแล้วมันต้องใช้เวลาเป็นปีเป็นปีอย่างเงี้ยแล้วสัญญามันเกิด
พอถึง ตอนพอจริงๆแล้วมันพอถึงมันจะเป็นปัญหาของคุณเวลาพอถึงช่วงหนึ่งแล้วเขาออกไม่ได้ถ้าออกไม่ได้เนี่ยเขียนไว้ไหมล่ะถ้าเขาออกโฉนด
ค่ะ
ได้เงินคืนขอเงินคืนอะไรไหมคะ
ให้ไม่ได้เนี่ยเพราะ จะขอเงินคืนจะต้องคืนเงินหรือว่าล่าช้าเกินควรเนี่ยต้องขอเงินคืนเนี่ยเขียนไว้ไหม
อืม
ไม่ได้เขียน
เราไม่ได้เขียนค่ะ
ไม่ได้เขียน
ค่ะค่ะคือ
เพราะว่ามันไม่แน่หรอกครับว่าที่ดินที่เขาจะออกโฉนดนั้นสามารถขอออกได้หรือไม่ได้
อืม
ใช
มันไม่แน่นอน
่ มันไป
อืม
ใช่ครับ
ทับซ้อนกับที่ดินของรัฐอะไรตรงไหนบ้าง
ค่ะ
แค่วันเวลานี่ก็ยังเคลื่อน
ไหมยังไม่รู้
ค่ะ
แล้วนะครับ
อืม
ค่ะคือสาเหตุที่ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นเพราะว่าเพื่อนนะคะเขาเป็นคนอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วเขาก็ซื้อที่ของเจ้านี้อยู่แล้วเขาก็ถือโฉนดของเจ้านี้เอาไว้เหมือนกันและ
ค่ะ
เออดูจะไว้ใจกันอยู่
แต่เพื่อนเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนนส.3
อืม
กมาเป็นครุฑแดงอ่ะพูดง่ายเป็นโฉนดอ่ะเขาบอกเขาไม่เปลี่ยนเขาอยู่ตรงนี้เขาก็ไม่ห่วงแต่ดิฉันเนี่ย
อืม
อืม
รู้จากการที่ดิฉันดูรายการคุณถนอมเนี่ยทำให้ดิฉันเนี่ยฉลาดมากขึ้นว่าการถือน
ครับ
<laughs>
ส.3 กเนี่ยมันไม่ด
มีคีวามเสี่ยงเออ
ครับ
โดยเฉพาะเราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไม่ดีพี่เปลี่ยนคำว่าไม่ดีเป็นมันไม่แน่นอน
อืม
<laughs> มันไม่แน่นอนขอโทษพูดใช้คำพูดผิด
นะ มันไม่เหมือนโฉนดมันไม่เหมือน
มันโฉนดเนี่ยมันชัดเจนว่า
ค่ะค่ะ
โฉนดนะ
มันไม่ทับที่ใครแล้วอืม
ใช่ ใช่คืออย่างนี้ที่ว่าไม่ดีคำนี้หมายความว่าเราไม่ได้ไปเฝ้าคนอื่นจะมาครอบครองของ
อืม
อืม
เราได้ภายใน1 ปี
ภายใน 1 ปี
อ่าใช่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 
ถูกไหมฮะ งั้นดูรายการคุณถนอมเนี่ยมีประโยชน์มากเลย
<laughs> ได้เรื่องได้เรื่องอยู่
ค่ะขอบคุณมากๆเลยซึ่งทำให้เราซึ่งคนไม่ได้รู้กฎหมายมากมายอ่ะดิฉันไปซื้อเนี่ยก็เพราะว่าเพื่อนนะคะเห็นเพื่อน
เพื่อนชวน อื
ก็เลย
ม
เอาว่าซื้อก็ซื้อเราอยู่กรุงเทพพอมีเงินเหลืออายุมากแล้วเอาซื้อ
อืม
ครับ
ก็จะได้ไปพักผ่อนเนาะ
ไว้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
เอ่ออ่ะ
ค่ะ
ว่าก็เลย
จะเอา
ค่ะ
จะเอาอีกสักแปลงไหมครับคุณพี่ครับมีขายอยู่ฮะ
<laughs> ไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นนะคะค่ะแล้วทีนี้ เวลานี้เราไปดูในคู่มือนะคะค่ะ
ใช่ครับพี่ search ดูคู่มือของกรมที่ดินได้เลยมันจะมีกำหนดวันเวลาไว้ทั้งหมดยื่นเรื่องเท่านี้ภายในกี่วันเท่านี้เท่านี้เท่านี้ทั้งยื่นได้หมดนะครับนี่อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สองครับถ้าดูว่าเวลามันเคลื่อนไปเยอะนี่พี่ก็ไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขสัญญาได้ครับพี่ครับ
อ่า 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 ได้ได้ ค่ะ อ่า เราไปเพิ่ม
อืม
วันไว้ซะเนอะ
ไปเพิ่มเติมไปเขียนเพิ่มแนบท้ายสัญญาเดิมได้เลยครับพี่ครับ
อ่า อ่า ได้นะคะ
ได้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 อ้างถึงสันละ
ได้ได้ได้ แต่เราก็ได้วางเงินกับเขาไปบ้าง วางเงินกับ
อืม
อืม
เขาไปไว้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เยอะประมาณสัก10%ของมูลค่าที่ดินอะไร
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะค่ะก็เลยดูเพราะความที่ดูรายการคุณถนอมอ่ะแล้วทำให้เรา
ครับ ปากช่องที่แพงอยู่ ครับ
วิเคราะห์ได้ว่าโอ้โหเราผิดพลาดไปไหมนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บอกขอบคุณรายการนี้มากๆเลยนะคะไม่ว่า
ดูรายการนี้ต้องวิเคราะห์ได้วิจัยเป็นเห็นลู่ทางวางนโยบายคลายปัญหาพัฒนาสังคมครับ
คือ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่จะเป็นเจ้ากระทรวงแล้วนะ
เรียนก็
อืม
สวดมนต์ทุกเช้านะคะขอให้รายการนี้อยู่กับเราไปนานๆ
<laughs> สวดมนต์ทุกเช้าค่ะ โอ้ขอบคุณมากเลย
นะคะที่จะได้ช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีโอกาสที่จะไปปรึกษาทนายความนะคะค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะยินดี
สวัสดีครับ
ก็พยายามติดต่อนะคะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดี
มากๆค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดีใจเลยฟังแบบนี้นะคะ